สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดครับพาทุกท่านมา รู้จักกับพี่ไพฑูรย์ฝังคำครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับตัวนี้เราก็จะมาเป็นการทำนาหยอดข้าวแห้งนะครับ ซึ่งปกติแต่ก่อนภาคอีสานเนี่ยนะครับเขาจะทำนาหว่านข้าวแห้ง แต่ปรากฏว่า ต้นทุนค่อนข้างสูง และก็ผลผลิตได้น้อยนะครับ ซึ่งเราเองได้ทดลองไปแล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้วในการทำนาหยอดนะครับ ในการทำนาหยอดข้อดีของการทำนาหยอดก็คือหนึ่งลดต้นทุนในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ นะครับสองในเรื่องของการเป็นแถวเป็นแนวนะครับ แล้วก็แสงแดดส่องได้ทั่วถึงนะครับทำให้ข้าวแตกกอและก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น นะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือเมื่อข้าวเมื่อเป็นแถวเป็นแนวแล้วเนี่ยนะครับในการจัดการแปลงก็ง่าย นะครับ รวมทั้งในเรื่องของ ผลผลิตที่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ต้นทุนลดลงนะครับ ในเรื่องของต้นทุนเมล็ดพันธุ์ จากแต่ก่อนเราทำนาหว่านใช้เมล็ดพันธุ์ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่นะครับ แต่เมื่อเรามาทำนาหยอดแล้วเนี่ยเราใช้เม็ดพันธุ์ไร่ละ สิบ กิโลไม่เกิน สิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ ก็ทำให้เราลดต้นทุนในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ไปได้แล้วนะครับ ส่วนหนึ่ง นะครับ แล้วก็ในเปอร์เซ็นต์ของความงอกก็คือ จะมีเปอร์เซ็นต์ความงอกสูงกว่านาหว่าน เพราะว่านาหยอดเนี่ยสามารถที่จะ เม็ดพันธุ์เม็ดข้าวเนี่ยสามารถที่จะกลบดินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าผานตัวเนี้ยจะเป็นตัวแหวกร่อง แล้วก็เม็ดพันธุ์จะลงมานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวกบอีกทีหนึ่งทำให้สามารถกบเม็ดพันธุ์ข้าวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เม็ดพันธุ์ข้าวก็จะงอกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อเป็นแถวเป็นแนวแล้วเนี่ยนะครับ ก็ทำให้แสงแดดส่องทั่วถึงทั้งต้นข้าวนะครับ ข้าวก็อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ข้าวก็ไม่แน่นนะครับ เพราะข้าวก็จะไม่แย่งปุ๋ยกันนะครับทำให้ข้าวแตกกอได้เยอะ แล้วก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นจากนาหว่าน ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยทางกลุ่มผมก็ได้ทดลองทำไปแล้ว เจ็ดร้อยห้าสิบ กว่าไร่ แล้วก็ให้ผลผลิตเท่ากับไร่กับนาดำเลยนะครับ เพราะก็ปีนี้ก็เราก็เพิ่มเครื่องหยอดเข้ามาอีกหลายตัวครับ